สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์เช่นเคย และนี่คือรายการ Herbsteria สมุนไพรเข้าเส้น รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปสู่โลกของสมุนไพร โดยที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง หรือใครหลายคนอาจมองว่าสมุนไพรเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่แท้ที่จริงแล้ว สมุนไพรเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะครับ ถ้าพูดถึงภาวะไขมันในเลือดสูง หรือคอเลสเตอรอลสูง แน่นอนว่าคุณผู้ชมต้องเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมล่ะครับ แต่ทราบไหมครับว่ามีผลการวิจัยที่พบว่าเฉพาะคนไทยเราด้วยกันเองเนี่ยมีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติถึงร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ เลย โอ้โห เรียกว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่นับวันจะรุนแรง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างน่ากลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆนะครับเนื่องจากการใช้ชีวิตที่เร่งด่วนครับ ก็เลยทำให้วัฒนธรรมการกินของเรานั้นเปลี่ยนไป ทานอาหารจานด่วนแบบตะวันตกที่สะดวกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆ แต่ถ้าทานเป็นประจำแล้ว ทราบไหมครับ ว่ามันอาจจะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคอ้วน เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง แต่เพิ่งกังวลไปนะครับ เพราะวันนี้ผมแจ็คไรเดอร์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสมุนไพรที่มีคุณสมบัติพิเศษ และเขามีชื่อว่าแก่นตะวันหรือสันชงนั่นเองนะครับ ที่เมื่อทานแล้วจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ผมนี่เดินเลาะสวนมะม่วงมา
ค่ะ
แต่จะมาหาแก่นตะวันเจอแต่มะม่วงฮะ
เห็นหรือยังคะ
ยังไม่เห็นนะฮะเลยอยากจะถามว่าแก่นตะวันอยู่ตรงไหนครับ
ดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ อันนี้เลย ต้นแก่นตะวัน
เฮ้ยแล้ว แก่นอยู่ตรงไหนครับ
แก่นจะอยู่ข้างในนี้ค่ะ อยู่ใต้ดิน
อ๋อเป็นหัวของเขา
ใช่ หัวจะแทงอยู่ใต้ดิน
อ่า
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าดอกเพิ่งเริ่มโรย ตอนนี้จะมีแต่ราก
อันนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
อันนี้ประมาณสองเดือนค่ะ
วันนี้ต้องมาขอความรู้หน่อยอยากถามจังเลยครับว่าแก่นตะวันมันมีที่มาที่ไปยังไงครับผม
จากเดิมเลยค่ะ มันเป็นพืชเมืองหนาว
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้ทางมหาลัยเกษตรกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ครับ
ร่วมมือกันนำเข้ามาวิจัยแล้วก็พัฒนา เดิมเลยเขาจะนำเข้ามาเพื่อที่จะทำเป็นแปรรูปเป็นไบโอดีเซล เป็นพลังงานทดแทนแต่ว่าพอดีทางดอกเตอร์คันชิตนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดล
อ๋อ ครับ อ่า
นำไปวิจัยแล้วเจอพวกสรรพคุณ ของหัวแก่นตะวันที่มันมากกว่าการที่เราจะเอาไปทำพลังงานทดแทน
โอ้โห จากเริ่มต้นวิจัยเพื่อนำไปเป็นพลังงานทดแทน กลับกลายเป็นค้นพบว่าแก่นตะวันเนี่ยมีสรรพคุณที่มากกว่านั้นครับ ก็เลยเปลี่ยนจากการปลูกเพื่อเป็นพลังงาน เป็นการปลูกเพื่อเอามาทานแทนครับ เพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นครับ ก็สามารถที่เก็บมาทานได้แล้ว เรียกว่าทั้งมีประโยชน์ และใช้เวลาไม่นานแบบนี้ ชักจะน่าสนใจแล้วล่ะสิครับไปอย่างแปลงนี้นี่คืออายุเท่ากันหมดเลย
ค่ะ ตรงนี้จะอายุล็อตเดียวกันก็จะขุดพร้อมๆกัน
แบบนี้ก็ เขาปลูกยากไหมครับเนี่ย
ยากมากเลย
ยากมากเลย
ค่ะแต่เดี๋ยววันนี้พี่จะสอน
จากตรงนี้ปลูกปั๊บก็สี่เดือนเข้ามาเก็บกัน
ใช่ค่ะ
วิธีการเก็บก็คือ
ถอนต้นขึ้นมาค่ะแล้วก็จะมีเสียมอันเล็กๆขุดตาม มันจะมีรากที่จะเป็นตัวนำเราไปที่จะขุดตามหัวไปเขาเขาไปเรื่อยๆใช่ค่ะเราถอนต้นขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะมีหัวบางส่วนตามต้นขึ้นมาแล้วแล้วมันก็จะมีรากกระจายอยู่ในดินเราก็ตามรากไปได้เรื่อย
อ๋อ อ๋อ ไปเจอหัวเขา ครับ อ๋อคือหมายถึงว่าในหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะมีรากกับก็มีหลายหัว
ๆใช่ค่ะ
มีหลายหัวไปเรื่อยๆ
ใช่บางต้นได้ถึงสามกิโลค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาผมไปกระบวนการปลูกหน่อยเพราะว่าโอ้โหถ้าบอกว่ายากคงใช้เวลานานเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะจะได้ไปดูว่าวิธีการปลูกไงเผื่อเมื่อสี่สี่ห้าชั่วโมงแน่ทันอยู่
ทันค่ะ
ครับผมไปไปปลูกกันเลยดีกว่าครับ
เนี่ยค่ะเวลาเราก่อนเราจะปลูกเราก็จะมีการเตรียมดินขุดหลุมตากดินไว้
นี่ขุดหลุมเป็นบล็อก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 ไว้อย่างงี้
ใช่เพื่อความเป็นระเบียบอันนี้พี่เราขั้นตอนให้แล้วด้วยการพรวนดิน
ขุดหลุมรอ
ขุดหลุมตากดินไว้แล้วเรียบร้อย
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คุณแจ็คก็กลบดินลงมาในหลุม
กบดินลงมาในหลุม
ใช่ค่ะกบกบลงมา
อืม
อย่างนี้นะคะ
อืม
ดินเป็นก้อนไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเพราะเดี๋ยวถ้าเขารดน้ำดินมันจะค่อยๆละลายตัวเอง
อืม
แล้วหยิบหัวขึ้นมาค่ะหัวพัน
ครับผม นี่หนึ่งหัว
เอา เอาด้านนี้ลงไปค่ะด้านที่โดนตัด
เอาด้านบนตัดลง
ค่ะก็ปักลงไป
โอเคอ่ะ
แล้วก็เอาดินที่ละเอียดละเอียดหน่อยค่ะกบ
ไป
พอมิด แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอดินละลายพอต้นเขาจะแทงเขาจะแทงทะลุดินขึ้นมาเอง
อ๋อก็ปักลงไปแค่นี้
ใช่ค่ะ
นี่คือ
ยากไหมคะ
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะรดน้ำค่ะทีนี้เราก็เหลือเรารดน้ำให้ความเย็นกับหัวเขาเพราะดินมันร้อน
เท่านี้
ค่ะอันนี้คือเสร็จแล้ว
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำวันละครั้งไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเริ่มออกดอก
อืม พอเขาเริ่มแตกขึ้นมานี่เขาจากต้นเขามาก่อนหรือว่าอะไรเขามา
ต้นค่ะต้นจะแทงดินขึ้นมาเลย
ต้นแทงดินขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วก็จนกว่าจะโตขึ้นมาออกดอกอะไรอย่างนี้ ก็ใช้เวลาสี่เดือน
สี่เดือนขุด
สี่เดือนขุด
แต่ว่าโตขึ้นมาจนออกดอกนี้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
อ่าก็จะได้เห็นดอกสวยงามแล้ว
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถ้าสมมุติว่า ไม่ขุดออกมาเนี่ย ต้นมันจะมีอายุตายหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็พอสี่เดือนเขาก็จะเริ่มแห้งค่ะแต่ว่าหัวที่อยู่ในดินที่เราไม่ขุดขึ้นมาเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ออกดอกให้เราดูใหม่
อ๋อ
มันก็จะลักษณะเดียวกับดอกบัวตองของทางแม่ฮ่องสอน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ชื่อของแกนตะวันอีกชื่อหนึ่งก็คือแห้ววัวตอง
แห้วบัวตอง
ใช่
ว้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าการปลูกแก่นตะวันนี่มันง่ายขนาดนี้เพียงแค่ปักหัวส่วนที่โดนตัดลงไปในหลุมครับแล้วก็ใช้ดินละเอียดกลบรดน้ำเท่านี้แหละครับขั้นตอนการปลูกก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยและที่สำคัญครับสามารถจะปลูกทานเองที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ โอ้โห มันจะกลายเป็นเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ
โอ้โหเหลือแต่หัวแล้วครับผม
ใช่ค่ะ ต้นเราทิ้งค่ะ
ไอ้นี้ไอ้นี้ที่เราเห็นนี่คือยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็มีทั้งหัวพันธุ์แล้วก็หัวสดค่ะ
หัวพันแล้วก็หัวสด
ใช
แต่เดี๋ยว่ก่อนนะฮะอันนี้แหละที่เขากินกัน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้หัวพวกนี้มาปั๊บเนี่ยปอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขากินไงฮะ
กินสดๆเลยค่ะ คุณแจ็คลองชิมดู รสชาติจะเหมือนแห้วกับมันแก้ว
เออ
หวานๆมันๆกรอบ
กรอบ มีความแห้วเบาๆมีความมันแก้วเบาๆ
ๆค่ะ ความหวานนะคะ
น้ำอ่ะรสชาติเหมือนมันแก้ว
ค่ะ
แล้วก็กรอบมันมาก
ถ้าเราแช่นานกว่านี้ ความหวานจะมากกว่านี้
ใช่ไหมฮะ
แช่เย็นทิ้งไว้ค่ะ เพราะแก่นตะวันมันสามารถเก็บได้ปีหนึ่งอะค่ะ
เป็นหัวหัวอย่างนี้คือแช่เย็นไว้ได้เป็นปีเลยเหรอฮะ
ใช่
เอาแล้วเขาไม่เน่าไม่เสียเหรอฮะ
ไม่เน่าค่ะ
ฮะ
เพราะอย่างหัวพันธุ์พี่ก็จะบ่มไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปปลูก บ่มเพื่อให้ตาเขาแตกดีๆอะค่ะ
วิธีการบ่มคือเขาแช่ไว้ในตู้เย็นธรรมดาเขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆของเขาแล้วก็แตกรากแตกต้นออกมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะไปปักลงดิน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เวลาที่ส่งโอเคละอันเล็กๆเนี่ยเขาไปปอกกิน
ค่ะ
กันเป็นหัวอย่างนี้มีไหมฮะที่เขาทำอย่างอื่น
มีค่ะ ทั้งทำขนมเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารคาวอ่าที่ที่ทำก็มีใช้แทนแห้วในทับทิมกรอบ
ขนมอย่างเช่น
แล้วก็เอาไปใช้ทำกับบราวนี่อะค่ะ
เออ
แทนอัลมอนด์
แทนอัลมอนด์
ใช่ค่ะ
ทำเป็นบราวนี่ทำอะไรได้อีกฮะ
สังขยาที่เป็นท็อปปิ้งขนมปัง
สังขยา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยสังขยา แก่นตะวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว texture มันจะมาเป็นยังไงฮะ
ก็ใช้เนื้อตัวนี้ค่ะ เอาหัวแก่นตะวันไปต้มก่อน แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียด
อืม อ
ให้เนียน แล้วค่อยเอาไป
ืม
ทำตามขั้นตอนของสังขยา
ของสังขยาเลย
ใช่
จะปรุงรสแต่งกลิ่นยังไงก็ว่ากันไป
แล้วแต่ความชอบ ใช่ แต่เพียงแค่ว่าพอเราใช้แก่นตะวันทำสังขยาเนี่ย
เออ
เราจะใช้น้ำตาลไม่เยอะ เพราะเขามีความหวานในตัว
อ๋อเพราะว่า หวานอยู่แล้วเออ
ใช่ ก็จะดีกับสุขภาพ
สังขยาบราวนี่มีอะไรครับ
ก็ จะมีอาหาร
เป็นอาหาร
อาหารนี่จะใส่ในอาหารคาวได้ทุกชนิดหรือจะทานเป็นผักสดจิ้มน้ำพริกก็ได้
อืม อื มพูดถึงเนี่ย เจ้าแก่นตะวันเนี่ยฮะคนที่กินเขาจะได้อะไรบ้าง
อันดับแรกเลยคือได้ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ได้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้อะค่ะ
ลดปริมาณน้ำตาลในเลือด
ใช่
อ่าช่วยดีท็อกซ์ลำไส้คือช่วยเรื่องระบบขับถ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าคนที่อาจจะถ่ายยากเนี่ยก็จะถ่ายง่ายขึ้น
ใช่ อย่างจะมีลูกค้าที่เป็นมะเร็งลำไส้อะค่ะอันนี้เขาจะขาดไม่ได้เลย
เออ
เพราะว่าเขาขับถ่ายเองไม่ได้
เออ
เขาต้องต้องกินเอาแก่นตะวันไปช่วย ให้ระบบขับถ่ายเขาดีขึ้น
ไอ้ยา เรื่องลดปริมาณน้ำตาล เรื่องของการช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแก่นตะวันได้อะไรอีกฮะถ้าทานแก่นตะวัน
ไขมัน คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล จะช่วยลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอล
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องไขมันจะใช้เวลาหลายเดือนหน่อยค่ะ สามเดือนขึ้นไป ต้องกินทุกวัน วันละประมาณ หนึ่งขีดถึงหนึ่งขีดครึ่ง
กินสด
ใช้สดก็ได้หรือจะกินกับอาหารก็ได้ค่ะ แต่เพียงแค่
ถ้าถ้ากินเป็นสลัดอะไรก็ได้เหมือนกัน
ได้ แต่เพียงแค่ถ้าเรา มีปัญหาเกี่ยวกับพวกไขมันคอเลสเตอรอลอ่ะ อาหารเราก็ต้องควบคุมด้วย อย่าให้มันมันมาก เพราะฉะนั้นของที่เราจะเอาแก่นตะวันไปใส่รวมไป mix เพื่อกินนะคะ ก็ต้องเป็นอาหารสุขภาพด้วย
โอ้โหใครจะรู้ล่ะครับว่าแก่นตะวันเนี่ยนอกจากจะสามารถนำไปทำเป็นอาหารคาวหวานได้หลากหลายชนิดแล้วพอทานเข้าไปเจ้าแก่นตะวันยังไปช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและยังช่วยลดปริมาณของคอเลสเตอรอลได้ดีอีกด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่รักสุขภาพอย่างพวกเราทุกคนนะครับ แก่นตะวันหรือแห้วบัวตองเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์และมีสรรพคุณที่หลากหลายหัวของแก่นตะวันจะมีสารอินูลินที่เต็มไปด้วยน้ำตาลฟรักโตสโมเลกุลยาวจึงเป็นพืชพรีไบโอติกที่มีเส้นใยสูงมากหากรับประทานเข้าไปสารดังกล่าวจะไปช่วยดักจับไขมันในเส้นเลือดไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ที่เรารับประทานเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปทิ้งออกทางอุจจาระจึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีนั่นเองแหละครับ เชฟครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความกังวลของคนทั่วไปจริงๆเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยบางทีกว่าจะรู้เนี่ยมันจะสายเกินไปก็ได้
ใช่
อย่างเรื่องคอเลสเตอรอล
ค่ะ
อันนี้สำคัญเลยนะฮะเพราะว่าคอเลสเตอรอลถ้าไม่เจาะเลือดออกมาไม่รู้
จริง ต่อให้คนที่ผอมบางคนคอเลสเตอรอลก็สูง
อ่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องสรรหา อาหารการกินที่มันช่วยลดคอเลสเตอรอลหน่อย แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์มาก ไปดูมาแล้วแก่นตะวัน เพราะฉะนั้นครับวันนี้โจทย์ของเชฟคือแก่นตะวัน ทีนี้แก่นตะวันเราไม่ค่อยได้คุ้นกัน เพราะฉะนั้นไม่ซ้ำอาหารปกติแน่นอน เชฟจะรังสรรค์อะไรครับวันนี้จากแก่นตะวันครับ
อย่างนั้นวันนี้เรามาทำขนมกุ้ยช่ายไส้แก่นตะวันค่ะ
โอ้
ส่วนผสมสำหรับทำกุยช่ายแก่นตะวัน แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า กระเทียม แก่นตะวัน กุ้งแห้ง ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่า ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาล พริกขี้หนูสวน น้ำมะนาว น้ำปลา จิ๊กโฉ่ว รากผักชี
งั้นเดี๋ยวเราจะมาผัดไส้ของขนมกุ้ยช่ายก่อนเลย เพราะว่าจะได้พักไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะมาห่อ
คือไส้นี้มันห่อตอนร้อนไม่ได้
ห่อร้อนๆลำบากค่ะ เดี๋ยวจะห่อยาก
มาเลยครับผม
โอเคนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมีแก่นตะวันที่ปอกเตรียมไว้แล้ว
ก็คือปกติได้แก่นตะวันมาแบบนี้ แล้วก็เอามาปอกนะครับแล้วก็แช่กับน้ำไว้
ใช่ ล้างปอกเปลือก แช่กับน้ำไว้ค่ะ
เป็นน้ำปกติหรือว่า
เป็นน้ำที่ใส่เกลือนิดนึงก็ได้ค่ะ
เราจึงได้ทำการปอกแก่นตะวันมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือแล้ว นี
ค่ะ
่ และตอนนี้ครับเราก็ได้แก่นตะวันที่หั่นเป็น baby
เบบี้เต๋า
baby เต๋าแล้วนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยครับผม
ค่ะ ก็คือกระทะนะคะกับตะหลิวไม้เลย
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะคะ กระเทียมนิดนึงค่ะ
กระเทียมสับครับผม นี่
อืม ก่อนที่กระเทียมจะไหม้นะคะ เราก็ใส่แก่นตะวันลงไปผัดได้เลย
ว้าว
พอเริ่มหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งแห้งนิดนึง ให้มีสีสันมีรสชาติหน่อยนึง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงไหมคะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ อยากให้มีสีสันเขียวๆอีกนิดนึง
อืม
ปิดไฟแล้ว ซอยต้นหอม แล้วก็ใส่ลงไปได้ เพิ่มสีสันให้กับไส้เราหน่อยนึง
ได้ครับเชิญครับเชฟครับ โอ้สวยงามน่ารับประทานมากเลยนะครับตอนนี้หลังจากได้ไส้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเชฟจะทำอะไรครับ
เรามาทำเตรียมส่วนผสมของแป้งกันก่อนเลยค่ะ ที่จะห่อขนมกุ้ยช่าย
แป้งที่ใช้ห่อใช่ไหมฮะ โอเคครับผมทำยังไงครับเชฟครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ส่วนผสมของเรา
นี่
ก็มีแป้งมันสำปะหลังนะคะ แป้งข้าวเจ้า
อ่า ครับ
ใช้แป้งทั้งสองตัวผสมรวมกันเลย ใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นส่วนผสมหลักเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเพิ่มความนุ่มหนืดให้กับตัวเนื้อ
อ๋อ
น้ำ น้ำบางทีเราอาจจะยังใส่ไปไม่หมดก็ได้นะคะ ลองดูก่อน ขั้นตอนต่อไปของแป้งนะคะ เราก็จะนำแป้งไปกวนในกระทะ
ใช้ยังไงฮะไฟเบา
ไฟอ่อนค่ะ
ไฟอ่อนเลยเนาะใช้ความร้อนอ่อนๆเฉยๆนะฮะ
ใช่แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือทำเพื่อให้
แป้งสุก เติมน้ำนิดนึง เพื่อจะได้กวนแป้งได้
นี่ฮะพอกวนมาเรื่อยๆปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นก้อนใช่ไหมครับเชฟอ่ะ
ค่ะ จะเริ่มไม่ติดกระทะแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใส่ลงในชาม อ่า เราก็นวดด้วยมืออีกนิดนึง
มันกระชามไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับผม
อ่า
ขั้นตอนต่อไปครับเชฟ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้เย็นนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำจิ้ม อันนี้จะให้คลุมด้วยผ้าขาวบาง ก็ระหว่างที่เรารอแป้งขนมกุ้ยช่ายเย็นนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันวันนี้มีน้ำจิ้มถึงสองสูตร
อ่า
อันแรกก็จะเป็นน้ำจิ้มเบสิกนะคะ สำหรับทานกับคู่กับขนมกุ้ยช่ายเลย
ไม่เข้าใจคำว่าน้ำจิ้ม basic น้ำจิ้ม basic คืออะไร
คือที่เวลาเราไปทานขนมกุ้ยช่ายทั่วไปนะคะ
รสชาติมันจะเป็นยังไง
ก็จะออกหวานเปรี้ยวเผ็ดนิดๆอีกสูตรหนึ่งจะออกเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดนิดนึง
เออ อ่าแล้วอีกสูตรหนึ่งล่ะ
เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ เอาละครับเริ่มลงมือเลยครับ
อ่า อย่างแรกเลยซีอิ๊วดำ
นี่ใส่ลงไป
ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ
ตามปริมาณที่ตวงไว้แล้วนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
และเพิ่มความเปรี้ยวด้วยซอสจิ๊กโชว์
จิ๊กโช
และน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าเลยนะฮะ
ค่ะ นี่เราตั้งไฟ
จากนั้นเราตั้งไฟ
ให้ร้อนสักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยเติมน้ำตาล
ครับ ได้เลย
ระหว่างส่วนผสมทั้งหมดเรารอให้ร้อนนะคะไฟอ่อนๆ
ร้อนมาก
ฟี่ก็จะซอยพริกขี้หนูก่อน
อืม
ปรุงรสด้วยน้ำตาลเลย
เพราะฉะนั้นน้ำจิ้มสูตรแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไป
สูตรที่สอง
ไปและส่วนผสมของน้ำจิ้มสูตรสองเราหรือว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพริกมะนาว
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเป็นยังไงฮะ
อ่า น้ำจิ้มพริกมะนาวนะคะ ก่อนอื่นเลยจะให้ช่วยคุณแจ็คเนี่ยช่วยตำรากผักชีกับพริกขี้หนูให้หน่อย
จัดมาครับเชฟครับผม
จัดให้ พริกขี้หนู เพิ่มความแซ่บ แล้วเราก็เติมกระเทียมเลยค่ะที่เราสับไปแล้ว
กระเทียมสับและก็
น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวเลยนะคะ
ครับผม
ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ
ครับผม มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะสิครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าขั้นตอนที่สำคัญของเราสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของเราคือขนมกุยช่ายที่เป็นไส้แก่นตะวันของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงมือเลยเพราะว่าตอนนี้แป้งน่าจะ
เย็นแล้วค่ะ
เอาละจัดเลยครับ และอุปกรณ์นะฮะเชฟก็ได้เตรียมไว้แล้วแต่สิ่งที่ผมเตรียมมาคือหม้อครับผม
ค่ะ โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาดูแป้งกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
เชิญครับเชฟครับเรายังไงฮะตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะ
อ่าเย็นแล้วนะคะก็จะไม่ติดมือละ
ขอจับหน่อย เออ
ตอนนี้เราก็ต้อง โรยแป้ง
คือเรียกว่ามานวดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
นิดนึง มานวดอีกครั้งหนึ่ง
เออนะฮะ
นะคะให้ไม่ติดมือ
อ่าตอนนี้เราได้แป้งแล้ว
ค่ะ
จะยังไงต่อครับเชฟครับ
เราก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนๆปั้นให้กลมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะคลึงแป้งให้แบนเป็นแผ่น รอไว้อยู่
เราได้วางใบตองด้วย
ใช่แล้วค่ะ
สาเหตุใดทำไมเราจึงใช้ใบตองครับ
ใบตองที่วางไว้นะคะเราทาน้ำมันนิดนึงเพื่อเวลาเรานำขนมกุ้ยช่ายลงไปนึ่งอะค่ะจะได้ไม่ติด
ครับ
ขั้นตอนถัดไป เราจะมาโรลแป้งให้เป็นแผ่นกันใช้แผ่นพลาสติกค่ะแบบง่ายๆเลยก็จะได้ไม่ติด
ครับ ก็เป็นถุงพลาสติกนั่นแหละครับ
ถุงพลาสติกร้อนใส่อาหารค่ะใช่แล้ว
แล้วก็แบ่งครึ่ง เออ ตอนนี้ผมว่าน่าจะพอได้นะ ตอนนี้เราก็จะได้แป้งกุยช่าย
สวยงาม
นะครับที่มีความสวยงามกลมได้ที่พอดีแล้ว
ค่ะจ้ะ
ทำแบบนี้อีกอันนี้วางพักไว้ก่อนได้
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้แป้งกุยช่ายของเราสวยงามมากเลยนะครับผมนะฮะแป้ง
ไซส์เท่ากันด้วย
กุยขนมกุยช่ายใกล้ไส้แก่นตะวันต่อมาเรามาห่อไส้แก่นตะวันของเราดีกว่า
ค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็จะเอา
ขนมกุ้ยช่าย
ขนมกุ้ยช่ายแก่นตะวันของเรานั้นลงไปใน ซึ้ง
ซึ้ง
ครับผม โอ้โหสวยงามเลยล่ะนี่
ค่ะ
นะฮะ และนี่แหละครับก็คือเมนูที่น่าทานมากของเราในวันนี้นะครับกับขนมกุยช่ายแก่นตะวันนั่นเองอ่านะฮะส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้โอ้โหขั้นตอนวิธีการทำก็น่าจะดีเทลเยอะเหมือนกันนะกุยช่ายนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราไปทบทวนวิธีการทำตั้งแต่แรกกันดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขั้นตอนในการทำกุยช่ายแก่นตะวัน ขั้นแรกให้ทำไส้ก่อน โดยตั้งไฟใส่กระเทียมสับ ตามด้วยแก่นตะวัน กุ้งแห้ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ปิดไฟ แล้วซอยต้นหอมลงไปเพื่อเติมสีสัน แล้วตักออกมาพักไว้ ต่อมาก็ทำแป้งกุยช่าย โดยนำแป้งทั้งสองผสมรวมกัน ตามด้วยน้ำเปล่าและน้ำอุ่น เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้ตัวแป้ง นวดแป้งให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตั้งไฟ นำแป้งไปกวนต่อในกระทะ เพื่อให้แป้งสุก กวนไปเรื่อยๆ จนแป้งไม่เหนียวติดกระทะ แล้วนำออกมาพักไว้ในชาม รอจนแป้งอุ่นพอนวดได้ นวดต่อจนแป้งเหนียวนุ่ม แล้วนำผ้าขาวบางชุบน้ำมาคลุมไว้ พักแป้งให้เย็น เมื่อแป้งเย็นตัวลงก็นำมานวดต่ออีกรอบ แล้วแบ่งเป็นก้อนกลม และคลึงให้แบนเป็นแผ่น จากนั้นก็ตัดแป้งด้วยแม่พิมพ์วงกลม ห่อกุยช่ายแกนตะวัน โดยตักไส้ใส่แผ่นแป้ง จับจีบรอบๆให้แน่นและสวยงาม นำขนมกุยช่ายใส่ลังถึง นึ่งด้วยไฟกลางประมาณ สิบ นาที แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อมาก็ทำน้ำจิ้มสูตรที่หนึ่ง โดยนำซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว และน้ำเปล่า ลงไปกวนในกระทะ เมื่อทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล เติมพริกขี้หนูเพื่อความเผ็ด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับน้ำจิ้มสูตรที่สอง ให้โขลกรากผักชีกับพริกเข้าด้วยกัน ใส่กระเทียมสับ น้ำปลา และน้ำมะนาว จากนั้นก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยล่ะครับ
วันนี้สมุนไพรหลักของเราก็คือแก่นตะวันนั่นเองครับสุดยอดทั้งสรรพคุณและสุดยอดทั้งรสชาติอย่างแน่นอนเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับมองดูรอบๆตัวครับสิ่งที่เราทานอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วล้วนแต่มีสรรพคุณทางยาทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าใครดูมองรอบตัวแล้วยังไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรติดตามได้ครับใน Herbsteria สมุนไพรเข้าเส้นทางช่อง ทรูปลูกปัญญาเป็นประจำนะครับวันนี้หมดเวลาของเชฟฟี่และผมแจ็คไรเดอร์แล้วละครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ